มาดูเครื่อง ควบคุมอุณหภูมิตู้ฟักไข่กล่องโฟมนะครับ ถ้า เราเจาะรูระบายอากาศ แล้วอุณหภูมิมันได้มันก็จะนิ่งนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับ คือ 37.5 แล้วพอมันลดลงมาที่ 37.2 ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็คือตอนนี้อุณหภูมิมันนิ่งครับ เห็นไหม ครับ ไม่เกินนะครับ ถ้าเราเจาะรูระบายที่มันพอดีนะครับ ให้มันพอดีมันจะไม่เกิน ครับ แล้วทีนี้ ลดลงมาก็ ไม่เกิน 37.2 ก็คือ เก็บความร้อนความชื้นได้ดีนะครับ คุณสมบัติของตู้ฟักไข่กล่องโฟมนะครับ จะสังเกตได้ว่าเก็บความร้อนได้ดีนะครับ พอลดลงมาก็จะไม่เกิน 37.2 จะทำงานเลยครับ อุณหภูมิไม่ลดต่ำกว่า 37.2 แล้วก็ขึ้นไปที่ 37.5 ก็ไม่เกินครับ ครับรอดูแป๊บหนึ่งครับ รอดูแป๊บหนึ่งครับ อุณหภูมิจะนิ่งนะครับ แล้วก็ไม่ลดเกิน แล้วก็จะไม่ ขึ้นสูงเกินครับ เป๊ะเลยครับ นี่คือ เราเจาะรูระบายที่มันพอดีนะครับ อันนี้เราต้องลองนะลองหาเจาะรูให้มันพอดีครับ นี่ครับ เจาะรูครับ เพราะว่า แต่ละพื้นที่แต่ละนั่นก็ อากาศอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เราต้องดูนะครับ เราต้องศึกษาดูนะครับ เนี่ย เป๊ะเลยครับ เนี่ยอยู่ที่การเจาะรูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ